เราเป็น digital company อะค่ะ ทุกอย่าง move เร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยจะต้องสามารถ embrace change ได้ คือมี demand หรือมีความต้องการใด ๆ เข้ามาเนี่ยน้องจะต้องเรียนรู้ว่าจะ handle กับการเปลี่ยนแปลงยังไง สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ปลานะคะสิริวัลทองเหลืองค่ะ พี่ปลาเป็น เอช อาร์ Director นะคะของ True Digital Group ค่ะ True Digital Group เนี่ยก็ถูก spin ออกมาจาก True Corporation นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเรา ก็ spin off มา สาม ปีละนะคะ ตอนนี้ก็มีพนักงานประมาณ หนึ่งพัน คนบวกๆนะคะ True Digital Group เนี่ยจริงๆ เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ enable digital transformation ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ Southeast Asia นะคะ แล้วก็อีกอีก objective หลักเลยเนี่ยคือเราอยากจะ provide um, integrated digital lifestyle ให้กับคนไทยแล้วก็คนใน Southeast Asia นะคะ ผ่านทาง um, True Application นะคะ um, True You นะคะที่เป็น Point and Pay ของเรา รวมถึง um, IoT ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี Digital Solution ในหลากหลายเรียกว่า vertical ไม่ว่าจะเป็น agriculture logistics นะคะ hospital นะคะ รวมถึงเรามี analytic platform ด้วยนะคะ พี่เข้าใจสถานการณ์มากเลยเนาะจริงๆโควิดก็เหมือนกระทบแบบนายจ้างหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ทำให้แบบไม่ได้เปิดรับนักศึกษาจบใหม่นะคะแต่ว่าที่ True Digital เนี่ยจริงๆ เรียกได้ว่าสวนกระแสเลยด้วยความที่แบบ Product and Service ของเราเนี่ยมันต้อง continue developing ไปเรื่อย ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังเปิดโอกาสให้ทั้งน้อง ๆ ที่จบใหม่หรืออาจจะมีประสบการณ์นะคะ เราก็ยังรับสมัครในหลาย ๆ ตำแหน่งเลย ซึ่งตรงนี้น้อง ๆ สามารถไป visit ได้นะคะที่ Career ที่เพจของเรานะคะ แล้วก็การสนับสนุนอีกอย่างหนึ่งที่ True Digital Group แบบทำแล้วก็มีความตั้งใจจริงๆเนี่ยก็คือเอเรามีสถาบันนะคะที่ชื่อว่า True Digital Academy ตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะน้องนะคะไม่มีประสบการณ์ หรือต่อให้มีประสบการณ์ แต่ว่าไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Technology เลยเนี่ยน้องสามารถ enroll ตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนที่นี่ได้นะคะ ซึ่งที่นี่มีตั้งแต่คอร์สที่เป็นออนไลน์ จนถึงเป็น intensive course นะคะ คือเรียกว่าน้องอาจจะจบบัญชี อาจจะจบนิเทศมา แต่พอจบคอร์สที่นี่สามารถ turn ให้น้องเป็น data scientist หรือว่าอาจจะเป็น developer แบบมือโปรได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น opportunity ที่ที่ทาง True Digital Group เนี่ยร่วมกับ True Digital Academy อะค่ะ สามารถแบบเหมือนส่งเสริมให้น้องตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เรามีทุนด้วยนะคะอ่าอันนี้น่าสนใจน้องๆ ลองเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ดูนะคะ ในมุมมองพี่นะ แล้วก็จากการพูดคุยกับน้องๆในในบริษัทเนี่ยนะแน่นอนคือพี่ว่า culture เราสำคัญนะคะ คือ culture ที่นี่เปิดกว้าง คือน้องเป็นเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ ตราบใดที่น้องมีไอเดีย มีความสามารถนะคะ เรา welcome ไอเดียนั้นเสมอ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรา run การทำงานแบบ Agile จริงๆ เพราะฉะนั้นทุกๆ สอง อาทิตย์เนี่ยทุกๆ sprint เนี่ยน้องสามารถ present ไอเดียของตัวเองต่อหน้า Executive ทุกคนนะคะ อย่างเช่นแบบเนี่ยเสื้อที่พี่ปาใส่อะค่ะนะคะ True ไอ ดี Hackathon อันนี้ก็เป็น part หนึ่งที่เราพยายามส่งเสริม Tech Community ให้น้องกล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็กล้าสร้างความเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นในองค์กรนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามี Cutting Edge Technology รวมถึงภาษาที่แบบน้องๆจะได้ใช้เนี่ยเรียกว่าเป็นภาษาใหม่ที่สุดละนะคะไม่ว่าจะเป็น Next.js นะคะ Kotlin นะคะหรือว่าจะเป็น Swift ก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะ excited น้องได้นะคะแล้วก็ คิดว่าน้องเองมาเนี่ยไม่ใช่แค่มีไอเดีย แต่น้องจะได้มีโอกาสในการโชว์ไอเดียอันนั้นนะออกมาเป็น action แล้วน้องจะเห็น action ของน้องเนี่ยมันไปเกิดขึ้นในบริษัท เพราะเรามี ecosystem ที่ที่ใหญ่มาก แล้วน้องสามารถเห็นผลงานของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆค่ะ พี่ก็อยากจะชวน Digital Talent ในอนาคตของพี่เนี่ยนะมาจอยแล้วก็มาทำงานที่นี่ด้วยกันนะคะ คือโอกาสที่จะให้น้องคิด โอกาสที่จะให้น้องได้ทำจริงๆ โอกาสที่น้องจะได้ใช้แบบ cutting edge technology แล้วก็โอกาสที่จะให้น้องมาทำงานกับคนเก่งๆนะคะในสถานที่ที่แบบ chic cool แล้วก็เปิดกว้างจริงๆ คือน้องจะใส่ชุดอะไร น้องอยากจะมาทำงานเวลาไหน หรืออยากจะทำงานที่ไหน คือที่นี่เปิดกว้าง แล้วก็ผู้บริหารที่นี่ก็เปิดกว้างมากๆนะคะ ก็อยากจะเชิญเชิญชวนน้องๆนะคะ มาทำงานด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ